ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ สองกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเรากลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ในระบบ Zoom แล้วก็เพื่อนๆที่รับชมผ่านทาง ในส่วนของ YouTube ด้วยนะครับนะก็ วันนี้ ราคาทองคำเช้าเท กลับลงมาจริงๆเทสัญญาณเทมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับก็ได้ โพสต์ได้แชร์ ขึ้นไปบน Facebook ด้วยเหมือนกันนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตาม Facebook ก็ลองไปติดตามนะครับก็จะพยายามอัปเดต สัญญาณเตือนต่างๆมาให้บ้างนะครับลักษณะโอเคก็อาจจะเป็นการ โพสต์ข้อความสั้นๆทิ้งไว้ให้แล้วกันนะครับจะได้เข้าใจกันง่ายๆด้วยนะครับนะก็ฝากติดตามเพจเอาไว้ด้วยนะครับเพจ Facebook Goo Invest นะครับนะก็สำหรับเพื่อนๆที่รับชมผ่านทาง YouTube กันครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับและหากสนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราครับก็สามารถที่จะแอด ไลน์ แอดกันเข้ามาได้นะครับได้ทิ้งรายละเอียดทั้งหมดไว้ที่ด้านล่างวิดีโอแล้วนะครับนะก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานได้ทำเนื้อหาทำวิเคราะห์ดีๆแบบนี้กันออกมาให้นะครับนะ หรือหากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มนะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้นะครับก็ก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ อ่ะมาที่ภาพวิเคราะห์เข้าสู่เรื่องของเราดีกว่าครับในมุมมองบทวิเคราะห์ของเรานะครับก่อนอื่น ต้องไปสรุปภาพของ ระยะกลางยาวกันก่อนสักนิดหนึ่งนะครับนะภาพของเดือนครับ time frame ระดับเดือนสัญญาณแท่งเทียนที่เข้ามาในเดือนมกราที่ผ่านมาครับส่งสัญญาณนะครับส่งสัญญาณบอกว่า ความน่าจะเป็นของเดือนนี้ที่เราวิเคราะห์กันเอาไว้นะครับมีโอกาสที่จะปิดลบต่อเนื่องนะครับนะอันนี้คือภาพของเดือนนะครับแล้วก็ในภาพของสัญญาณระดับวีคนะครับเราได้คาดการณ์ถึง pattern หนึ่งเอาไว้นะครับซึ่ง pattern สองเนี่ยมันมีอยู่แต่ว่ามันถูกทำลายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เราได้คุยในส่วนของ pattern หนึ่งกันเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับจริงๆคุยกันตั้งแต่เสาร์อาทิตย์นั่นแหละนะครับแต่ว่าเราสรุปกันออกมาได้แล้วว่ามันจะเข้าสู่ pattern หนึ่งกันตั้งแต่ในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับนั่นคือจันทร์อังคารพุธเนี่ยจะอยู่ในช่วงของการกลับของการพักฐานนะครับแล้วก็จะเข้าสู่การปรับตัวกลับตัวลงไปในทิศทางของการลงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคือในช่วงพฤหัส อ่าพุธพฤหัสและก็ศุกร์นะครับนะซึ่งตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านแล้วครับอยู่ในช่วงของวันพุธนะครับซึ่งวันนี้อาจจะเทก็ได้หรืออาจจะส่งแค่สัญญาณกลับตัวอาจจะสะบัดขึ้นไปเล่นแนวต้านและกลับตัวลงมาก็ได้อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับเราได้อัปเดตคุยกันในเมื่อคืนแล้วสำหรับสัญญาณตัวนี้นะครับแต่ว่า สรุปแล้วราคาเนี่ยจบมาเนี่ยต้องบอกว่าสัญญาณของ day นะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยส่งสัญญาณต้องบอกว่าค่อนข้างให้น้ำหนักนะครับวันพุธเนี่ยเป็นไปในทิศทางของการลงเพราะฉะนั้นน้ำหนักของวันพุธวันนี้เนี่ยผมให้น้ำหนักว่ามีโอกาสนะครับที่จะปิดตัวในแดนลบเนี่ยค่อนข้างสูง นะครับ เมื่อวานที่เราคุยกันไว้นะครับผมให้อยู่สองกรณีสำหรับวันพุธวันนี้นะครับกรณีที่หนึ่งที่จะมองไว้ว่าคือ sideway นะครับกับกรณีที่สองคือปิดด้วยการปิดแดงนะครับหรือปิดลบลงมา น้ำหนักเปอร์เซ็นต์การที่จะ sideway วันนี้เนี่ยอาจจะต้องบอกว่า สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้น้ำหนักมาทางปิดแดงและเป็นการปรับตัวลงซะมากกว่านะครับแต่เดี๋ยวยังไงต้องรอดูพฤติกรรมเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงที่จะต้องประกอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวภาพของวันพุธ เดี๋ยวเราไปดูใน time frame day นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เราเข้าสู่วันพุธแล้วแล้วก็พฤหัสศุกร์ซึ่งต้องบอกว่าเป็นช่วง timing ที่จะมีโอกาสมีความน่าจะเป็นที่จะปรับตัวลงกันต่อในช่วงสามวันนี้ นะครับแต่อาจจะแจ็คพอตออกวันไหนเราก็ยังไม่รู้วันนี้อาจจะออกแค่ doji แล้วพฤหัสยัง sideway ต่อแล้ววันศุกร์ไปลงเอาวันศุกร์ก็ได้หรือวันนี้ sideway ต่อแล้วลงพฤหัสลงศุกร์เลยก็ได้ครับนะซึ่งนัยยะสำคัญที่เราให้น้ำหนักมาทาง pattern หนึ่งเนี่ยสาเหตุมาจากในส่วนของสัญญาณของสัปดาห์ที่แล้วนะครับปิดแดงออกมานะครับหลังจากที่ปิดแดงออกมาแบบนี้หรือปิดในแดนลบปิดต้องบอกว่าสัญญาณลงค่อนข้างแรงเลย สวัสดีเพื่อนๆเข้ามาใหม่ด้วยนะครับขออนุญาตปิดไมค์ด้วยนะครับส้มโอนะครับอ่ะผมปิดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะอ่ะโอเคก็ ภาพสัปดาห์ที่แล้วปิดมาต้องบอกว่าเป็นสัญญาณกลับตัวเลยด้วยนะครับไม่ได้แค่ปิดแดงเพราะฉะนั้นน้ำหนักของสัปดาห์นี้ผมจึงให้น้ำหนักไปในทิศทางการลงต่อและก็เราสู่เข้าสู่ช่วงกลางสัปดาห์เป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเป้าหมายที่ผมมองเอาไว้นะครับที่ต้องบอกว่า เป็นจุดที่พอใจนะครับมันอาจจะไปไกลกว่าที่ผมคาดก็ได้แต่จุดที่พอใจนะครับแถวแถวหนึ่งแปดอ่ะขออภัยครับหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์แถวนี้นะครับก็คือถือว่าเป็นจุดที่พอใจแล้วนะครับซึ่งในจุดนี้เองเนี่ยอาจจะมีการทดสอบแนวรับเดิมนะครับที่เคยทดสอบเอาไว้อาจจะเดี๋ยวสักครู่นะครับต่ำกว่าหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์นะครับ อ่า อ่ะมีโอกาสลงมาถึงหนึ่งเจ็ดหกห้านะครับขออภัยหนึ่งเจ็ดหกห้านะนี่คือจุดที่ผมพอใจ นะครับต้องบอกว่าจุดที่ผมพอใจอาจจะสูงกว่าเล็กน้อยนะครับบวกลบเอาสัก สิบเหรียญนะครับบวกลบสิบเหรียญอาจจะหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้านะครับหรือหนึ่งเจ็ด หกศูนย์นะครับถือว่าต้องบอกว่าเป็นโซนที่ที่พอใจแล้วนะครับก็ถ้าลงมาได้นะครับลงมาได้นั่นหมายถึงจะมีการทะลุแนวรับบริเวณ ดับเบิลยู สอง ลงมาด้วย นะครับซึ่งพอทะลุมาแบบนี้ลงมาปิดต่ำได้แบบนี้สัปดาห์หน้าเราก็อาจจะมองไป pattern คล้ายๆเหมือนกับสัปดาห์นี้แต่ว่าเดี๋ยวอันนั้นเอาไว้คุยในช่วงวันเสาร์แล้วกันนะครับหลังจากที่จบสัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เข้าสู่วันพุธเข้าสู่ช่วง timing ที่ต้องบอกว่าจะเข้าสู่โซนของการลงพฤหัส ศุกร์นะครับพุธพฤหัสศุกร์นะครับอาจจะมีแรงเทขายลงมาลึกได้เพราะฉะนั้นขา buy ให้ระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับนะ มาที่ในส่วนของ day ครับมาดูปัจจัยนัยยะสำคัญนะครับว่าเอ๊ะทำไมนะครับทำไมผมถึง แต่ตอนนี้ทำไมกราฟกราฟผมไม่ขยับสักครู่นะครับผมเปลี่ยน time frame มาแล้วมันไม่ตามผมมานะครับรออัปเดตแป๊บหนึ่งนะครับ day ไม่มาให้ผมสักครู่สักครู่หนึ่ง เหมือนเน็ตผมจะมีปัญหา ใช่ไหม สักครู่นะครับ อ่ะโอเคมาแล้วนะครับมัน มาช้านิดนึงนะครับเหมือนเน็ตมีปัญหาบ้างนิดนึงนะครับ มาที่ในส่วนของภาพ day นะครับเมื่อวานจันทร์อังคารที่เราคาดการณ์ครับว่าจันทร์อังคารพุธเนี่ยจะอยู่ในช่วงของการพักฐานนะครับแล้วก็ฐานที่เรามองไว้ว่าจะพักไปเนี่ยก็คือบริเวณหนึ่งแปดศูนย์ห้านะครับ ถึงหนึ่งแปด หนึ่งห้านี่คือโซนกลับตัวที่เราคาดการณ์กันเอาไว้วิเคราะห์กันไว้ตั้งแต่วันเสาร์นะครับใครที่มาชมครั้งแรกและยังไม่ได้ดูบทวิเคราะห์สัปดาห์ยังไงไปติดตามดูด้วยนะครับจะได้เข้าใจแล้วก็มองภาพมองเนื้อหาไปในทิศทางเดียวกันนะครับอ่ะมาดูครับโซนที่เรามองเอาไว้นะครับหนึ่งแปดศูนย์ห้าคือบริเวณนี้นะครับแล้วก็หนึ่งแปดหนึ่งห้าคือ บริเวณนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าโซนนี้นะครับโซนนี้คือโซนกลับตัว ที่เราได้พูดคุยกันเอาไว้นะแล้วก็โซนกลับตัวเนี่ยเดิมทีเนี่ยผมคิดว่าในวิเคราะห์เมื่อคืนนะครับราคาลอยค่อนข้างสูงผมคิดว่าน่าจะจบแถวนี้ นะเมื่อคืนที่เราคุยกันนะครับคิดว่าราคาจะจบแถวนี้แล้วก็วันพุธเนี่ยอาจจะมีการทดสอบขึ้นไปเล่นถึงหนึ่งแปดหนึ่งห้านะครับแล้วก็อาจจะปิดตัวแดงแบบนี้นี่คือคาดไว้แต่ทีนี้เมื่อวานตอนช่วงดึกครับราคาเทยาวครับ นะราคาเทไหลยาวในวันอังคารที่ผ่านมาทำให้ผมมองว่าวันพุธวันนี้ มีโอกาสที่จะปรับตัวลงเลยเพราะนั้นเดิมทีเรามองจันทร์อังคารพุธนะครับช่วงเปลี่ยนถ่ายคือวันพุธเนี่ยผมอาจจะมองว่าจะเป็นจันทร์อังคารที่พัก นะครับและอาจจะเริ่มลงเลยตั้งแต่วันพุธ พฤหัสและศุกร์ นะอาจจะเริ่มลงเลยแบบนี้เพราะฉะนั้นสัญญาณที่เข้ามาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ผมมองว่าวันนี้นะครับวันพุธเนี่ยให้น้ำหนักความน่าจะเป็นนะครับที่วันพุธเนี่ยจะปิดในแดนลบ มาเลย ด้วยเพราะฉะนั้นผมให้น้ำหนักในการที่จะปิดลงเลยเนี่ยอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่พูดคุยกันเอาไว้เมื่อสักครู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผิด พลาดจริงๆนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นที่ผมมองเอาไว้คือการยกขาแบบเมื่อคืนนะครับยกขาแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเลยหรือสูงกว่า แนวแนวจุดสูงสุดของเมื่อวานนี้นะครับสำหรับวันพุธนะก็อาจจะไป retest แล้วก็ทุบกลับ ก็ได้นะครับแต่อย่างที่บอกโอกาสที่จะกลับขึ้นมาแล้ว retest แล้วร่วงกลับเนี่ยผมให้ไว้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมให้น้ำหนักไปในทิศทางของการที่จะไหล ซะมากกว่าปิดแดงซะมากกว่าเอาตรงไหนจุดไหนที่คิดว่าจะจบวันนี้นะครับผมมองเอาไว้แถวๆหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์แล้วกันครับ นะครับก็จริงๆก็ไม่ได้ไกลมากนักนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็หนึ่งเจ็ดเก้าแปดเพราะนั้น จุดปิดวันนี้อาจจะมองสักหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ไม่ได้ไกลมากนะครับแต่ทีนี้จุดที่จะวิ่งกันจริงๆจะไปกันต่อจริงๆเนี่ยคือวันนี้วันพุธนะครับจุดที่มองว่าจะวิ่งจริงคือพฤหัสครับและก็วันศุกร์ ที่จะเกิดขึ้น อีกสองวันข้างหน้า เพื่อที่จะลงไปปิดนะครับต้องบอกว่าจุดที่ผมมองแล้วว่าพอใจที่จะปิดก็คือหนึ่ง เจ็ดหกห้านะครับถึงหนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์ หกศูนย์ถึงเจ็ดศูนย์แล้วกันครับโซนนี้นะครับ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ครับถึงหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าราคาปรับตัววันพุธปิดเท่านี้พฤหัส และศุกร์ลงมาในลักษณะนี้ถือว่าเป็นจุดที่ผมพอใจแล้ว นะครับเพราะนั้นยังเหลืออีกสามวันที่เหลือ ที่เรากำลังติดตามกันอยู่ นะครับเพราะนั้นผมให้อีกสามวันที่เหลือให้มาตรงนี้นะครับค่อนข้างให้เปอร์เซ็นต์ในภาพนี้ สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันครับ นะ อันนี้คือภาพที่ที่มันถูกส่งมาซึ่งจะสอดคล้องกับแท่งสัปดาห์นะครับอันนี้สัปดาห์นะครับสัปดาห์ที่ปิดมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเพราะนั้นคาดสัปดาห์นี้ผมคาดว่าจะมีการปรับตัวลงต่อแบบนี้นะครับนะอันนี้สัปดาห์ที่แล้วนะอันนี้สัปดาห์นี้นะครับซึ่งการที่จะลงมาแบบนี้เนี่ยไอ้ช่วงที่ราคายกปรับตัวขึ้นไปก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือการปรับตัวลงมาเท่านั้นเอง นะครับนะเพราะฉะนั้น ยังไงเดี๋ยวต้องติดตามนะครับก็อย่างที่เราได้พูดคุยกันเอาไว้ว่าใครที่ติด buy มีออเดอร์ buy อยู่นะครับต้องค่อนข้างระวังพอสมควรใครที่ดอยมาจากข้างบนนะครับยังออกของไม่ได้ยังคาดหวังว่าเอ๊ะราคาจะกลับขึ้นมาเนี่ย ถามว่ามันมีโอกาสที่ผมจะพลาดได้ไหมมันมีนะครับต้องบอกว่ามันมีผมไม่ได้เป็นผู้กำหนดกราฟว่าจะต้องขึ้นจะต้องลงถูกไหมเพราะฉะนั้นผมแค่นำพฤติกรรมของราคาเนี่ยมาพูดคุยกันเท่านั้นเองนะพฤติกรรมที่เราเห็นความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นนะครับผมแค่หยิบยกเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมาพูดให้ฟังเพราะฉะนั้นถามว่าตอนนี้ทั้งภาพ week ภาพ day เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย มันให้น้ำหนักสอดคล้องไปในทิศทางของการลงทั้งหมด รวมถึงภาพเดือนเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นต้องระวัง ใครมีออเดอร์ buy อยู่ ต้องระวังต้องอยู่ดูแลใกล้ชิดสักนิดหนึ่งแล้วก็กำหนดจุดตัดขาดทุนจุดออกให้ดีสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะอันนี้เป็นภาพที่เรามองสำหรับภาพ day กันเอาไว้ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับก็คาดว่าจะปิดกันแถวๆวันนี้ก็หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์พอใจอาจจะต่ำกว่าก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาเรามาดูในพฤติกรรมในส่วนของ ภาพของสี่ชั่วโมงและหนึ่งชั่วโมงสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะมาดูในภาพที่ผมพูดเอาไว้ว่า มันจะมีมุมของ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะยกตัวกลับมาทดสอบไฮ ของเมื่อวาน คือมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมมีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับแต่ถ้าราคากลับขึ้นมา ในภาพของ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมเนี่ยผมต้องบอกว่าต้องมีแรงสะบัดแล้วก็ค่อนข้างไหวต้องไหวนะครับเช่น เช่นนะครับสี่ชั่วโมงนี้จบมาแบบนี้ครับและในอ่าสี่ชั่วโมงตัวเนี้ยมันจะจบตอนเอ่อบ่ายสามนะครับจบบ่ายสามแล้วเดี๋ยวมันจะมีแท่งหนึ่งที่จบหนึ่งทุ่มเนี่ยเพราะฉะนั้นแท่งหนึ่งทุ่มเนี่ยถ้าขึ้นมาได้สะบัดขึ้นมาสมมติสะบัดขึ้นมาแบบนี้นะครับ และอาจจะต้องมีการทิ้งหางบ้างแบบนี้นะครับเพื่อส่งสัญญาณกลับตัวและทำ divergence นะครับอาจจะต้องมีการทำ divergence แบบนี้เกิดขึ้นและลากจบในแท่งเดียวเลย ในช่วง ต้องบอกว่าในช่วง สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับถึง ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ อันนี้คือกรณีของการที่แท่งนี้คือแท่งปัจจุบันที่เราอยู่กันตอนนี้ที่จะจบตอนบ่ายสามเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวยกขึ้นมาได้ แล้วไปลุ้นดูในช่วงทุ่มหนึ่งครับในช่วงก่อนก่อนที่จะทุ่มหนึ่งก็คือช่วงสามโมงถึงหนึ่งทุ่มเนี่ยว่าแท่งนี้จะออกมาในหน้าไหนซึ่งถ้าเกิดออกมาในหน้าที่ยกตัวขึ้นไปแล้วมีการทุบขายซ้ำออกมาเนี่ยผมจะให้น้ำหนักในช่วงค่ำนะครับทุ่มถึงสามทุ่มถึงห้าทุ่มเนี่ย ไปในการที่จะมีโอกาสกระชากลงได้นะครับนะเพราะนั้นต้องระวังสักนิดหนึ่งอาจจะมีคงมีข่าวตลาด ยู เอส เปิดในช่วงนี้นะครับในช่วงต้องบอกว่าทุ่มถึงห้าทุ่มเนี่ยเป็นช่วงที่ตลาด ยู เอส เปิดด้วยและมักจะมีข่าวมีอะไรเข้ามาช่วงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะนั้นผมอาจจะมองภาพของช่วงเวลาเนี้ยไว้ประมาณนี้แต่ทีนี้ถ้าราคาไม่ได้ยกสูงในแท่งปัจจุบันนะครับ อาจจะติดแค่แถวนี้ นะครับติดเล็กๆแล้วก็อีก อีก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 อ่าสามโมงถึงหนึ่งทุ่มอ่ะไม่ได้ยกสูงมากก็ยังไซด์เวย์กดดันอยู่แถวนี้ก็ยังมองแหละครับว่าในช่วงปลายก็จะลงมาทีนี้ทีนี้นั่นหมายถึงว่าในช่วงสี่ชั่วโมงอ่าในช่วงหนึ่งชั่วโมง time frame ขออภัยครับในช่วง time frame day ที่ผมพูดเอาไว้ว่าจะมีการยกสูงขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันอาจจะไม่ได้ยกสูงเท่านะครับเพราะฉะนั้นต้องฟังให้ดีว่าในส่วนของ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในความน่าจะเป็นที่ผมบอกว่ามีโอกาสที่จะไหลลงไปเลยเนี่ยมันอาจจะติดอยู่แถวนี้ก่อนก็ได้นะครับนั่นหมายความว่า ในช่วงนี้นะครับตั้งแต่ตอนนี้เนี่ย จนถึงสักหนึ่งทุ่ม ผมมองว่าจะเป็นการพักก่อน แล้วก็ไปไหลกันในช่วงค่ำแต่ทีนี้ในการพักตัวขึ้นมายกตัวขึ้นมามันก็จะมีทั้งสองภาพคือพักแค่นี้ติดแค่นี้เลยไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ กับอีกภาพหนึ่ง พักสูงหน่อยยกสูงหน่อยแล้วก็ลงนะครับเพราะฉะนั้นมันภาพทั้งคู่ทั้งสองภาพทั้งภาพที่หนึ่ง นะครับภาพที่หนึ่งอ่ะผมให้ตรงนี้เป็นภาพที่หนึ่งแล้วก็ภาพที่สองเนี่ยถ้าสังเกตด้วยดีทั้งคู่จะมาจบด้วยการลง นะจะมาจบด้วยการลงแค่จะพักสูงหรือพักต่ำเท่านั้นเองนะครับแต่ยิ่งถ้าเกิดการพักสูงแล้วไปในช่วงที่ ที่เป็นช่วงเวลาสัก ช่วงเวลาทุ่มถึงห้าทุ่มถ้าราคาไปช่วงนั้นแล้วห้าทุ่มปิดยืนเนี่ยอันนี้จะเสียทรง นะครับถ้าห้าทุ่มไปยืนสูงจะเสียทรงเพราะฉะนั้นยืนสูงได้แต่ต้องยืนสูงและจบภายในหนึ่งทุ่ม และหนึ่งทุ่มเนี่ยต้องกลับลงมาและส่งสัญญาณกลับลงต่อให้ได้นะครับเพราะฉะนั้น แท่งยี่อ่าแท่งตั้งแต่ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับถึงหนึ่งทุ่มเนี่ยช่วงเนี้ย ควรจะส่งสัญญาณลงให้ได้ครับ ส่งสัญญาณที่จะกลับตัวลงต่อให้ได้ถ้าเกิดส่งมาตรงไหนก็ได้ครับอาจจะยกสูงหรือแค่นี้นะครับก็ได้ทั้งสองชุดก็ได้แค่นี้ลงหรือยกสูงแล้วลงก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเกิดในกรณีที่ยกยกไม่สูงนะครับก็คือจะดีกว่า ความแข็งแรงของเทรนจะมากกว่านะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะวิ่งต่อเนื่องได้มากกว่า แต่ถ้าเกิดเจอกรณียกสูงแล้วทุบไม่ลงเนี่ย ต้องลุ้นเหนื่อยนิดนึงสำหรับขา short นะครับแต่ก็ยังให้น้ำหนักการลงมากกว่านะแต่อาจจะลุ้นแบบหวาดเสียวอะยังยึกยึกยักยักยังแบบ sideway ติดอยู่แถวนี้นะครับอาจจะเป็นแบบนี้แล้วก็ไปทุบเอาช่วงปลายสัปดาห์ ก็จริงๆเนี่ยเข้าสู่ช่วงปลายสัปดาห์แล้วแต่มันอาจจะแทนที่แทนที่พุธลงพฤหัสลงศุกร์ลงเลยนะครับมันอาจจะเป็นในลักษณะที่ผมบอกเมื่อสักครู่คือ sideway ก่อนแล้วก็ sideway ต่อแล้วก็ไปลงเอาวันศุกร์นะครับอาจจะเป็นภาพนี้ได้ นะทีนี้ในจุดของการยืนวันนี้การปิดวันนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับแต่ว่า ถ้าเราสังเกตในภาพ day นะครับมีโอกาสที่วันนี้จะไปในตามเปอร์เซ็นต์หรือความน่าจะเป็นที่ผมมองเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับจะยกสูงหรือยกต่ำไม่เป็นไรขอให้ปิดและแดงต่อและลงมาปิดแถวแถวหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์นะครับจะส่งแท่งวันพฤหัสและวันศุกร์ลงต่อได้ นี่จึงเป็นมุมมองที่ผมมองประกอบเอาไว้นะครับสำหรับในส่วนของช่วงปลายสัปดาห์ที่จะเกิดขึ้นแน่นอนในจุดเริ่มต้นตั้งแต่สี่ชั่วโมงมีนัยยะมีความสัมพันธ์ที่จะสอดคล้องกันด้วยนะครับเพราะว่าสี่ชั่วโมงเนี่ยก็จะไปส่งผลกับ day ถูกไหมเพราะนั้นถ้าเกิดปิดห้าทุ่มแล้วปิดสูงแล้วช่วงท้ายตลาดช่วงห้าทุ่มถึงตีสาม จนถึงตลาดปิดเนี่ยมันทุบไม่ได้ มันจะส่งให้แท่ง day ปิดในลักษณะที่มันผิดจากที่เราวิเคราะห์กันไปก็คือปิดในแดนบวกถูกไหมเพราะนั้นถ้าไปเจอภาพนั้น <coughs> เสียทรงเลย นะครับเสียทรงเลยเพราะนั้นวันนี้ให้น้ำหนักเปอร์เซ็นต์ความน่าจะเป็นจากปัจจัยแวดล้อมต่างๆตั้งแต่เดือน week day นะครับให้น้ำหนักที่จะปิดตัวลงต่อครับปิดในแดนลบอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แถวแถวคาดว่าคาดว่าราคาที่จะปิด หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ นะครับที่เราคาดกันเอาไว้เดี๋ยวไปดูในภาพของชั่วโมงกันต่อสักนิดหนึ่งว่ามีสัญญาณเตือนใดๆหรือไม่นะครับ เมื่อวานนี้ที่เราคุยกันเนี่ยก็คือในช่วงค่ำเนี่ยในช่วงแถวๆนี้แหละนะครับเราคาดว่าราคาจะยืนแถวนี้ เมื่อวานเนี่ยที่ผมบอกที่เราคุยกันเอาไว้เนี่ยคือคาดว่าราคาจะยืนแถวนี้ก่อน และปิดวันอังคารในโซนแถวนี้แต่ ราคาไหลลึกครับ มาช่วงปลายตลาดมาช่วงท้ายตลาดเลยเห็นไหมครับมาจากช่วงอ่าต้องบอกว่า ตีหนึ่งตีสองกันในช่วงนั้นที่ราคาไหลลงมาทีนี้หลังจากที่ราคาไหลลงมาเนี่ยมันทำให้แท่ง day เปลี่ยน พอทำให้แท่ง day เปลี่ยนปุ๊บการที่ผมมองว่าจะมีขานะครับก็คือ เมื่อวานเนี่ยที่ผมคิดเอาไว้ก็คือยกขึ้นมาแถวนี้แล้วก็ติดแค่นี้นะครับแล้วก็อาจจะ sideway แค่นี้และวันพุธก็คือวันนี้เนี่ยก็คือช่วงวันพุธเนี่ยราคาจะยกขึ้นไปสะบัด นะครับอาจจะเป็นการทำ divergence อีกหนึ่งชุดนะครับแล้วก็ปรับตัวลง นะแต่พอเมื่อวานนี้ราคาหลุดตรงนี้ออกมา ราคาหลุดโซนนี้ออกมาได้ปิดต่ำนะครับส่งสัญญาณให้ภาพ day นะครับภาพ day ตัวนี้เนี่ยราคาเปิดอยู่นี่ปิดอยู่นี่นะครับเห็นไหมภาพ day เนี่ยเมื่อวานเนี่ยครับปิดและเจอหางสะบัดขึ้นไปค่อนข้างยาวแบบนี้เนี่ยมันส่งผลครับว่าวันนี้ ณวันนี้นะครับเนี่ยวันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะปิดแดงกันต่ออันนี้คือผมภาพที่ผมมองนะครับทีนี้การสะบัดจะยกจากตรงนี้สะบัดขึ้นไปเล่นข้างบนเนี่ยเปอร์เซ็นต์จะต่ำลง เพราะนั้นจุดที่มีโอกาสสะบัดขึ้นมานะครับเดิมทีเรามองสะบัดทำ divergence ถูกไหมก็คือการทำ divergence เนี่ยมีโอกาสราคาขึ้นไปทดสอบ high เดิมของเมื่อวานถูกไหมถึงจะเกิดภาพ divergence แต่พอราคาหลุดลึกไหลลึกลงมาแบบนี้จากจุดที่เราวิเคราะห์ในโซนเมื่อวานเนี้ยราคาลงมาเล่นโซนนี้เนี่ยการที่จะสะบัดเล่น test high บนเนี่ยก็จะตัดปัจจัยนี้ออกไปอาจจะมีโอกาสสะบัดขึ้นมาแค่ ราคาเปิดนะครับในตรงนี้ นะครับราคาเปิดตอนนี้แนวต้านมองเอาไว้ที่หนึ่งแปดศูนย์สองครับ โอกาสสะบัดมีไหมยังมีนะครับแต่ว่ายังไงสักก็ตามผมให้ภาพรวมของวันนี้ฟังให้ดีนะครับผมให้ภาพรวมคือการลบเพราะฉะนั้นราคาอาจจะไม่สะบัดก็ได้อาจจะไหลเลยก็ได้ นะครับแต่ถ้าเกิดมีการสะบัดเกิดขึ้นหรือใดๆก็ตามในช่วงค่ำนะครับขออย่ามายืนหนึ่งแปด ศูนย์สองขึ้นมายืนในแดนบวกเนี่ยอย่ามายืนได้ถ้ายืนได้อาจจะเสียทรง ซึ่งจะต้องลุ้นกันค่อนข้างเหนื่อย นะครับแต่ยังไงสักก็ตามตอนนี้ก็ยังอยู่ในภาพที่ต้องบอกว่าในภาพที่ดีสำหรับขาลงนะครับซึ่งเรามองกันเอาไว้หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์สำหรับการปิดสำหรับวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นยังไงขาบาย ผมเตือน ไว้เสมอนะครับสำหรับขาบาย ต้องวางแผนแล้ว นะครับต้องวางแผนใครที่บายสั้นหรือติดดอยใดๆก็ตามนะครับวันนี้ผมยังมองว่าราคาปิดได้ต่ำต่อเนื่อง นะครับนะเพราะนั้นปรับแผนปรับกลยุทธ์ให้ดีสักนิดหนึ่งนะครับนะเพราะว่าถ้าวันนี้มาอย่างผมคาดพฤหัสศุกร์ก็คิดว่าไม่น่าจะพลาดนะครับสำหรับการปิดสัปดาห์ที่แถวแถวหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ถึงหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ที่คาดไว้สำหรับสัปดาห์นี้ นะครับก็อีกราวๆสักสามสิบเหรียญ ด้านล่าง นะครับนี่จะเป็นมุมมองสำหรับบทวิเคราะห์ทองคำในรอบเช้าของเราในวันนี้นะครับนะเพราะนั้น ยังให้ภาพที่ ภาพลบสำหรับทั้งวันแต่ว่าพฤติกรรมจะไปยังไงเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าพฤติกรรมจะไปแบบไหนนะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวในรอบค่ำรอบสามทุ่มเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมผ่านทาง YouTube นะครับสนใจหากอยากเข้ามาชมนะครับวิเคราะห์สดนะครับในห้องซูมก็สามารถที่จะกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้นะครับในรอบค่ำผมก็จะส่งในส่วนของลิงก์วิเคราะห์เข้าไปให้นะครับลิงก์ซูมนะครับเข้ามารับชมในห้องซูมห้องสดกันได้นะครับและหาก ขออภัยครับและหากสนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถแอด ไลน์แอด กันเข้ามาได้นะครับนะผมได้ทิ้งลิงก์ ไลน์แอดไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงาน ได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้ กันอย่างต่อเนื่องนะครับนะก็ เดี๋ยวยังไงสำหรับเช้านี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันในรอบสามทุ่มนะครับ อ่าฮะก็ขอบคุณครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาในห้องซูมนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะโอเคก็คิดว่าน่าจะเคลียร์ทุกประเด็นนะครับในห้องมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีก็คงจะฝากกันไว้เท่านี้นะครับ นะโอเคถ้าไม่มีคำถามก็ฝากกันไว้เท่านี้แล้วเดี๋ยวเจอกันในรอบสามทุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ วันพุธด้วยนะครับก็จะเป็น อัปเดต ภาพกลางยาวกันด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จบเดือนเดี๋ยวอาจจะได้พูดถึงภาพเดือนกันบ้างสักเล็กน้อยนะครับแต่เดี๋ยวจะไปลงดีเทลจริงๆเนี่ยก็คือวันเสาร์นะครับนะอ่ะโอเคฝากไปเท่านี้เดี๋ยวเจอกันสามทุ่มครับขอบคุณครับ